คือจริงๆพี่เคยเถียงกับแม่มาหลายรอบแหละ คือแม่ก็บอกว่าถ้าสมมติพี่มีเพื่อนคนหนึ่งไม่จะสมมติคือกูมีเพื่อนนะฮะสมมติว่าเพื่อนคนเนี้ยชื่อว่าอะไรเดียชื่อว่าชาย ว่าชายมันเรียกง่ายดีนะ คือชายเป็นคนที่เก่งมากเก่งตั้งนานแล้วเก่งทุกวิชา ตั้งแต่เกรดสี่แทบจะตลอด มันท่องก็ได้วิเคราะห์ก็ได้คำนวณก็ได้ ก็เป็นเด็กเก่งสไตล์เนิร์ดใส่แว่น แป๊บนึงนะแอร์หนาวสั่นแล้วเสียงมันสั่นนะแป๊บนึงนะหาผ้าห่มก่อน เชี่ยแอร์ไม่เย็น แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหนาวหนาว เวลาหนาวแล้วแบบตัวมันจะสั่นใช่ไหมตัวสั่นแล้วเสียงก็สั่นเนี่ย พูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
กลางผ้าห่มในกลางผ้าห่มแล้วก็ร้อน แม่งคนแก่
จริง
ต้องแบบขาข้างหนึ่งอยู่นอกผ้าห่ม
ยังไงพี่พูดแล้ว
เป็นกันทุกคน
ขาข้างหนึ่งอยู่นอกผ้าห่ม
พี่รู้ตัวแล้วพี่
เออรู้ขึ้นมาแล้ว รู้สึกตั้งแต่แบบมีแต่น้องๆเข้าหา มันก็แบบเชี่ยกูอยู่ม.4 อีก2 ปีก็จบมัธยมแล้วนี่หว่า รู้สึกมันน่าแก่แล้วตอนนี้ คือ พี่เคยเถียงกับแม่ แม่บอกว่าไอ้ชายเนี่ยเก่งนะ ทำไมเฟรมไม่ทำให้ได้เหมือนไอ้ชายมั่ง เฟรม ทำคณิตศาสตร์ไม่ค่อยได้ใช่ไหมแม่รู้ว่าเฟรมเอาแต่วิทยาศาสตร์ เฟรมลองทำเหมือนไอ้ชายดูสิ คือพี่ก็ยอมรับว่าพี่ก็ไม่เก่งคณิตศาสตร์และพี่ก็อยากเป็นเหมือนไอ้ชาย เพราะว่าก็เก่งก็ดีกว่าไม่เก่งรู้ไว้ใช่ว่าใช่ไหม ก็อยากทำแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่พี่เห็นไม่ตรงกับแม่พี่ แม่บอกว่าทำคณิตศาสตร์ให้ได้สิมันหมายถึงว่าทำโจทย์ให้ได้สิ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกแล้วครับคือจริงๆแม่พี่ถูกว่าพี่เป็นคนนิสัยไม่ดี จริงๆแม่คืออยากให้พี่ทำโจทย์เยอะๆจะได้เจอแนวโจทย์ทำโจทย์ได้เวลาไปสอบแข่งขันอะไรเงี้ย แต่พี่ตัวพี่เองนะกลับมองคณิตศาสตร์อีกแบบนึง สำหรับพี่ วิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์มันไม่ใช่แค่ วิชาที่ต้องเรียนในหนังสือ มันจะไม่ใช่แค่แบบนี่นะนี่คือตัวเลขนี่นะนี่คือหลักวิทยาศาสตร์กฎนู้นกฎนี้
ครับ
อธิบายโน้นนี่นั่นถึงแม้ว่าจะสามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆได้ สำหรับพี่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สำหรับพี่จริงๆอ่ะวิทยาศาสตร์มันคือ วิธีการมองโลก เป็นวิสัยทัศน์ในการใช้ชีวิตสำหรับพี่วิทยาศาสตร์เป็นอย่างนั้นเลยนะคล้ายๆปรัชญาคล้ายๆนั้น และคณิตศาสตร์เป็นคล้ายๆเครื่องมือที่เอาไว้ให้คณิตศาสตร์เอาไปประยุกต์ใช้ หรือคณิตศาสตร์เป็นภาษาที่เอาไว้ให้พวกที่มีวิสัยทัศน์เป็นวิทยาศาสตร์ หรือมีเขาเรียกอะไรมีวิสัยทัศน์อย่างอื่นอ่ะเอาไว้ใช้คุยกันวิทยาศาสตร์ เป็นคล้ายๆมุมมองคณิตศาสตร์เป็นคล้ายๆภาษา สำหรับพี่พี่มองอย่างนั้น เพราะว่าอย่างคณิตศาสตร์สมมติ ทุกวันนี้จริงๆพี่ก็เป็นเมื่อก่อนพี่ไปโรงเรียน แล้วพี่ไม่ค่อยอยู่ห้องโดดไปเรียนกับม.6 มากโดดไปเรียนม.5 มากกลับมาที่ห้องมันก็จะมีเขียนบนกระดานดำเป็น สำหรับพี่เวลาพี่เข้ามามันจะมีประมาณสองสามอย่างที่พี่เข้ามาในห้องพี่มองแล้วพี่สามารถเข้าใจได้ทันที อย่างแรกคือดนตรี เพราะจริงๆพี่เล่นกีตาร์เป็น พี่เขียนโน้ตที่บนกระดาษพี่อ่านรู้เรื่องมันถือว่ามันเป็นของสากลก็เขียนเอาไว้สัญลักษณ์นี้คืออะไรเขาทำอะไรพี่ไม่พี่คือพี่ไม่ต้องถามเพื่อนว่า วันนี้มึงเรียนอะไรบ้างก็ดูบนกระดานมีนี่มีนี่มีนี่เข้าใจหมดแล้วอะไรเงี้ย สอง คือศิลปะ วาดรูประบายสีงานปั้น ก็มอง อ๋อวาดทรงกลมวาดสี่เหลี่ยมวาดสามเหลี่ยมเอาวันนี้เรียนเรื่อง shape เรียนเรื่องรูปทรง shading อะไรพวกเนี้ยเกี่ยวกับศิลปะ ดูแล้วก็เข้าใจ อย่างที่สามก็คือคณิตศาสตร์ รู้สึกเดินเข้าไปในห้องเปิดประตูขึ้นมาอ๋อมีสมการเขียนวันนี้เราเรียนเรื่องสมการ มีกราฟเขียน มี integrate cal มีอะไรเงี้ยก็อ๋อวันนี้เรียนอย่างนี้ มันกลายเป็นภาษาไปแล้วคณิตศาสตร์สำหรับพี่ เพราะเนี่ยเวลาด้วยความที่มันเป็นภาษา มันจะไม่ใช่เหมือนภาษาไทยสังคม ด้วยความที่คณิตศาสตร์มัน pure มากๆ pure หมายถึงคณิตศาสตร์ไม่จำเป็นต้องพึ่งวิชาคณิตศาสตร์สามารถอยู่ได้ด้วยคณิตศาสตร์ ถ้ามันเป็นธาตุทางเคมีก็เหมือนก๊าซเฉื่อย มันอยู่ด้วยตัวของมันเองแล้วมันก็มีคุณค่าในตัวของมันเอง สมมติซีนอนเนี่ยทำเป็นต้องซีนอนก็ได้อย่าง ท่านอะไรดีวะ
ฮีเลียมฮีเลียม
ฮีเลียมตัวเล็กๆนะฮีเลียมฮีเลียมก็ไม่ค่อยไปทำยาใครเพราะฮีเลียมก็ถือว่าเสถียรแล้วเฉื่อยแล้วเสถียรก็คือเหมือนพระ ที่อาจารย์ชอบพูดอาจารย์ศักดาชอบพูดเสถียรก็เหมือนพระ ก็แต่ไม่ยิ่งกว่าใครถึงมีแม่ชีมีสีกามาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวก็ถือว่าตัวเองดีแล้วตัวเองเสถียรแล้ว8 6 2แล้วแล้วว่าไป คณิตศาสตร์ก็เหมือนกันมันเพียวเพียวจนขนาดที่ว่าวิชาอื่นไม่ต้องพยายามมาเข้าไม่ต้องพยายามเอามาอธิบายคณิตศาสตร์1 บวก 1เป็น2คือคณิตศาสตร์ ไม่ต้องแบบสังคมบอกว่าเนี่ยหนึ่งเมืองบวกหนึ่งเมืองเป็นสองเมืองไม่ต้องคณิตศาสตร์สามารถอยู่ด้วยตัวของคณิตศาสตร์เอง ด้วยกฎเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์ที่คณิตศาสตร์เป็นคนสร้างขึ้นมาเอง คณิตศาสตร์มันเลยเป็นภาษาที่ค่อนข้างเพียวและไม่ค่อยเปลี่ยน ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมันจะไม่เหมือนไทยอย่างเมื่อก่อนไทยมีใช้คำว่าแล้วมันจุงเบยนะ มีช่วงหนึ่งคิดมากเขาจุงเบยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว คำว่าอะไรอีกคำว่าจ้าบโอ้โหยุค80 90ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ใช้จ้าบจุงเบย แต่คณิตศาสตร์1 บวก 1สมัยกรีกไม่รู้กี่ร้อยปีกี่พันปีทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่1 บวก 1ก็1เป็น2หรือไอแซคนิวตันก็คิดค้นแคลคูลัสทุกวันนี้ก็ยังมีแคลคูลัสแบบนิวตันอยู่มีแต่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไม่ค่อยมีลดลงไม่เคยหาย แล้วคณิตศาสตร์คือภาษาและคณิตศาสตร์มัน pure ที่เราบอกแม่เป็นเงี้ยแม่จริงๆไปมองคณิตศาสตร์มันเป็นภาษา แล้วเราพยายามเอาภาษาเพื่ออธิบายสิ่งรอบๆตัวเหมือนเราพูดคนไทยตอนนี้พี่เล่าเรื่องให้หนูเล่าเรื่องให้เพลงฟังเนี่ย ก็คือพี่ก็ใช้ภาษาอันที่พี่ใช้คือพี่ใช้ภาษาไทย คณิตศาสตร์อาจจะอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่ใช้คณิตศาสตร์พูดแล้วมันเข้าใจง่ายกว่าก็ใช้คณิตศาสตร์พูด เช่นอะไร เช่นถ้าสมมติพี่อยากจะรู้ว่าข้างในแบล็คโฮลเป็นยังไง ข้างในสิ่งที่มันไม่ควรจะมีจริง singularity สิ่งที่อยู่ข้างใน black hole สิ่งที่ถึงแม้จะแสงเข้าไปก็ออกยังออกมาไม่ได้ เราไม่สามารถมองเห็นไม่สามารถพูดถึงอะไรมันได้เลย แต่ถ้าสมมติจะให้พูดถึงภาษาไทย จะเอาภาษาไทยไปอธิบาย black hole มันก็ตลกตลกอะไร มีเส้นขอบฟ้าเหตุการณ์มีแปลไม่เขาไม่ค่อย get ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้สากลด้วย คนอังกฤษบางคนฟังภาษาไทยไม่เรื่องถ้าสมมติว่าใช้คณิตศาสตร์พูด มันเป็นภาษาสากลมัน pure มันไม่ค่อยเบียดทุกคนเข้าใจ หรือหลายๆอย่างเราสามารถคาดเดาด้วยสมการทางคณิตศาสตร์ได้ มันเลยกลายเป็นภาษาที่ค่อนข้างทรงพลังคือมันคือภาษาคณิตศาสตร์ ส่วนวิทยาศาสตร์สำหรับพี่มันคือคล้ายๆแนวคิด หรือคล้ายๆวิสัยทัศน์ในการใช้ชีวิต วิทยาศาสตร์ก็คือวิชาที่ว่าด้วยเรื่องเหตุและผล อะไรที่มีเหตุก็มีผล วิทยาศาสตร์เลยคล้ายๆกับศาสนาคล้ายๆกับปรัชญาแต่ก็ไม่เหมือนนะจริงๆวิทยาศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์แยกไปเลย วิทยาศาสตร์ก็เอาไปประยุกต์ใช้กับวิชาอื่นได้เช่นอะไรเช่นสังคมศาสตร์เศรษฐศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์เป็นคณิตศาสตร์ มันเลยไม่ใช่แบบวิทยาศาสตร์นะคือท่องจำกฎคือหนึ่งในวิชาที่เราต้องเรียนแยกเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะโป๊ะโป๊ะโป๊ะสำหรับพี่วิทยาศาสตร์คือวิธีการมองวิธีการใช้ชีวิตแบบวิทยาศาสตร์ ถ้าสมมติ เรามองวิธีการใช้ชีวิตแบบภาษาไทยสมมตินะภาษาไทย พี่กินข้าว ก็คือกินข้าว เอาช้อน ตักข้าวเอาเข้าปากเคี้ยวๆแล้วกลืน ก็คือภาษาไทยเราอธิบายอย่างนี้แล้วถ้าสมมติเวลาเรามองในวิทยาศาสตร์ ข้าวคืออะไร ทำไมเราถึงต้องกินข้าว กินข้าวเข้าไปแล้วมันได้อะไรมีผลดีไหมมีผลเสียไหมสำหรับพี่เนี่ยคือการมุมมองแบบวิทยาศาสตร์ เหตุผลที่พี่ชอบฟิสิกส์เพราะว่าฟิสิกส์มันเป็นวิชาที่ เอาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์มาใช้แบบค่อนข้างลงตัวมองมุมมองด้วยวิทยาศาสตร์แล้วใช้คณิตศาสตร์เป็นภาษาในการถ่ายทอด ซึ่งสำหรับพี่แม่งค่อนข้างสวยงามมากๆถ้าสมมติเรามีสมการคณิตศาสตร์สักอย่าง เช่นซิกมา F เท่ากับศูนย์ ทุกคนรู้จัก เผลอๆเด็กประถมบางคนก็ยังรู้จักสมการนิวตันซิกมา F เท่ากับศูนย์ แต่ถ้าสมมติเราจะอธิบายทางฟิสิกส์จริงๆซิกมา F เท่ากับศูนย์จริงๆไม่ใช่ฟิสิกส์นะ ดูยังไงก็คณิตศาสตร์ตัวซิกมาก็สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ F เป็นตัวอักษรทางภาษาอังกฤษ เท่ากับก็คณิตศาสตร์เลขศูนย์นี่ฮินดูอาราบิกยังไงก็คณิตศาสตร์ ซึ่ง F เท่ากับศูนย์จริงๆเป็นสมการคณิตศาสตร์ แต่เหมือนที่บอกเราใช้คณิตศาสตร์มาเพื่อเล่ามุมมองอย่างทางวิทยาศาสตร์ ใช่ไหมเท่ากับศูนย์มีผู้คิดว่ามันคืออะไร เอาแบบที่เรียนมา ซิกมา F เท่ากับศูนย์กฎข้อแรกนิวตัน
ครับมันก็คือสมการมันคือเกี่ยวกับฟิสิกส์อะพี่
เอาจริงจะพูดว่าเป็นกฎข้อแรกก็ไม่ถูก มันไม่ใช่กฎมันเป็นแค่สมการคณิตศาสตร์สมการ จริงๆตอนนิวตันคิดค้นเรื่องพวกนี้ขึ้นมา นิวตันเขา บอกเขียนไว้ในหนังสือเขาพี่จำชื่อหนังสือไม่ได้นิวตันบอกว่าถ้าสมมติวัตถุสักอย่างหรือระบบ เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วสักค่าไปเรื่อยๆ และไม่มีแรงภายนอกมากระทำระบบนั้นหรือวัตถุนั้นก็ยังจะคงสภาพการเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆแต่ในทิศทางเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือถ้าสมมติวัตถุนั้นหยุดอยู่นิ่งๆอยู่แล้ว หยุดอยู่นิ่งๆในที่นี้หมายถึงเปรียบเทียบกับกรอบอ้างอิงเฉื่อย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังจริงคืออะไรถ้าสมมติมันหยุดอยู่นิ่งๆถ้าเปรียบเทียบกับกรอบอ้างอิงเฉื่อยมันอยู่นิ่งๆแล้ว มันไม่มีแรงภายนอกมากระทำต่อมันมันก็จะอยู่นิ่งๆต่อไป เนี่ยจริงๆอันเนี้ยคือกฎข้อที่หนึ่งนิวตันเป็นกฎแห่งความเฉื่อย The law of inertia แต่คณิตศาสตร์ก็อยากพยายามหาวิธีการไปเขียนนิดนึงทำยังไงให้เป็นสมการ F เท่ากับศูนย์มันถึงผลรวมแรง ภายในและภายนอกระบบ รวมกันเป็นศูนย์ก็คือหักล้างกันทั้งหมดไม่มีแรงมากระทำไม่มีแรงภายนอกมากระทำ จริงๆซิกมาเท่ากับศูนย์จริงๆเป็นสมการกฎข้อที่สองนิวตัน จริงๆมันคือแรงทั้งหมดอ่ะมันมีแรงมากระทำแต่แค่แรงมาหักล้างกันเฉยๆแล้วก็ไม่เกิดความเร่งความเร่งเป็นศูนย์ ถามจริงมีแรงไหมมีแต่แรงมาหักล้างกันหมดแรงเลยเป็นศูนย์แต่มีแรงไหมมี แต่กฎข้อแรกไม่ได้พูดถึงแรง กฎข้อแรกพูดแค่ความเฉื่อยพูดแค่มวลเฉื่อยพูดแค่กรอบอ้างอิงเฉื่อยไม่ได้พูดถึงแรงเลยสักประโยคเดียว แต่เรามีซิกมา F เท่ากับศูนย์ จริงๆแล้วนั่นมันคือกฎข้อที่สอง แต่ที่ต้องการจะชี้ให้เห็นจริงๆเลยก็คือจริงๆซิกมา F เท่ากับศูนย์มันเป็นสมการคณิตศาสตร์ไม่ใช่ฟิสิกส์ ฟิสิกส์คือไอ้ที่พูดตอนแรกมวลเฉื่อยพูดอย่างนั้นแหละอันนั้นที่จริงมันคือ concept ของฟิสิกส์ แต่ถ้าสมมติซิกมา F เท่ากับศูนย์เป็นคณิตศาสตร์เลยเวลาการที่เราทำโจทย์ เราก็จะใช้คณิตศาสตร์มากขึ้น แล้วเราก็แทบไม่ค่อยคิดถึงฟิสิกส์เลย พี่เคยสอนเด็กบางคนพี่ก็สอนเยอะแล้วเนาะสอนนู่นสอนนี่ นี่ก็คือพี่เคยสอนเด็กบางกลุ่มเวลาเขาทำโจทย์ เขาจะถามว่าสูตรคืออะไร แล้วเขาก็ถามว่าอันเนี้ยตัวแปรแบบเนี้ยคืออะไร บางคนถามหน่วยคืออะไรแทนค่าอย่างไงคิดเลขยังไงแล้วได้คำตอบแล้วเขาก็ happy กับคำตอบถ้าคำตอบมันตรงกับเฉลย เขาใช้ชีวิตแบบเนี้ย ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเขาถูก เขาแบบสมมติโจทย์ข้อแรกซิกมา F เท่ากับ A แทน F แทน M แก้สมการหา A คำตอบมันตรงกับเฉลยเขา happy แต่ concept ที่นิวตันคิดเอาไว้ concept ที่วิทยาศาสตร์พยายามจะอธิบายวิสัยทัศน์ทางวิทยาศาสตร์มันหายหมดแล้ว มันกลายเป็นเราใช้คณิตศาสตร์เป็นแค่เครื่องมือไม่ใช่ภาษาด้วยเราใช้คณิตศาสตร์เป็นแค่เครื่องมือในการหาผลเฉลยให้มันตรงกับเฉลย มันเลยเป็นแค่การตัดเลขคิดเลข concept ของมวล concept ของแรง concept ของ สภาพสภาวะความเร่งอะไรทุกอย่างหายหมดเลย มันเป็นแค่การคิดเลข ให้คำตอบมันตรงกับผลเฉลยแค่นั้นเอง พี่เลยคิดว่าเอาจริงๆเนี่ยคณิตศาสตร์ถ้าให้จะทำแบบไอ้ชายเพื่อนพี่ทำได้นะไม่อยากแต่ทำโจทย์เยอะ แต่มุมมองทางวิทยาศาสตร์มุมมองทางคณิตศาสตร์พี่จะหายไปแน่นอนเลย เพราะพี่จะหมั่นไปทำโจทย์แล้วไม่คิดว่าโจทย์คืออะไรไม่คิดว่าโจทย์ต้องการถามหาอะไรไม่คิดว่าคนคิดโจทย์เขาคิดอะไรตอนมันได้โจทย์อย่างเงี้ย เพราะพี่จะสักแต่ทำไปเรื่อย แล้วพี่ก็จะเสียมุมมองเหล่านั้นไปซึ่งพี่ไม่ยอม ทำโจทย์ได้นะแต่ต้องทำโจทย์ในเรนที่พี่โอเค เก่งเหมือนดอมเก่งเหมือนไอ้ชายเก่งได้นะแต่ว่าก็จะเก่งคนละแบบกับแบบไอ้ชายเพราะว่า ไม่รู้สิชายมันทำโจทย์ได้นะครับแต่ว่ามัน ไม่สามารถอธิบายอะไรหลายๆอย่างได้ชัดเจนและลึกซึ้ง มันเก่งยอมรับมันเก่งกว่าผมอีกแต่แค่มันไม่สามารถอธิบายอะไรหลายๆอย่างที่ลึกซึ้งได้ไม่สามารถอธิบายว่าโจทย์นี้น่าจะมาเพราะอย่างนี้ มันไม่มีวิสัยทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ มันใช้คณิตศาสตร์เป็นแค่เครื่องมือ แล้วพี่ก็เลยอยากให้พวกเราเนี่ยพยายามคิดว่า เออเราเรียนวิทยาศาสตร์มาก็อยากให้วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นแค่วิชา พี่อยากให้เรามองวิทยาศาสตร์เป็นวิสัยทัศน์เป็นการใช้ชีวิต พี่อยากให้เรามองคณิตศาสตร์สมัยไม่ใช่แค่เครื่องมือในการหาผลเฉลยอยากให้มองคณิตศาสตร์เป็นภาษา อันนี้จริงๆพี่ก็อยากฝากแค่เนี้ย ยังไงได้ความรู้อะไรบ้างไหม พูดตั้งนาน ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง จริงๆกฎนิวตันแม่งอธิบายยาก รู้ concept โน่นนี่นั่นแต่เราใช้โคตรง่ายเลยสามตัวแปรแพ้แก้สมการออกครับ ครูมัธยมสอนแป๊บเดียวเองกฎนิวตันมาสามข้อโป๊ะปะโป๊ะบะเสร็จแล้ว ในมหาวิทยาลัยในการอธิบายจริงๆอธิบายยากมากว่าอย่าลืมว่านิวตันเขาเกิดมานานแล้วเนาะแล้วมันก็มีทฤษฎีที่ต่อยอดมาจากนิวตันเยอะแยะกันหมดเลย ซึ่งนิวตันก็เนี่ยมาจากพวกกฎการเคลื่อนที่มาจากกฎแรงโน้มถ่วง สภาพโน้มถ่วงความเข้มโน้มถ่วงความเข้มสนามของนิวตันก็เริ่มมาจากกฎพวกอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นโหลากาเจียนกลายเป็นเฮอร์มาโทเนียน กลายเป็น mechanic นู่นนี่นั่นกันเป็นควอนตัม base มาจากพวกอย่างเงี้ยสมการ มันเลยเข้าใจยากอธิบายยาก concept เพี้ยนมานิดเดียวบางครั้งคิดจบผิดมาเลย ก็ในระดับที่สูงๆขึ้นไป เช่นอะไรเดีย พี่เคยเจอเขาถาม คิดว่าสมการซิกมา f เท่ากับศูนย์ผิดไหม มีผู้ฟังพี่พูดแล้วเมื่อกี้
ครับ
คิดว่ามันผิดไหม
คิดว่า
สมการเอาแค่แบบไม่ต้องเอาแบบแค่ว่าซิกมา x เท่ากับศูนย์กับกฎข้อที่หนึ่งตันคิดว่ามันผิดไหม
ผมคิดว่ามันไม่ผิดครับ
หรือมันแบบมัน make sense ไหม
ผมคิดว่ามันไม่ผิดแล้วนะ
ไม่ผิดใช่ไหม เพราะว่ามันก็แสดงสภาพที่แรงหักล้างกันหมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเพลงอ่ะหนูเพลงอยู่ไหม
ตอนนี้ผมว่าเพลงหลับไปแล้ว
เพลงก็ต้องเคยเรียนมาบ้างแล้วแหละ
อยู่ อยู
ว่าพี่เพลงก็น่า
่
คิดว่าเพลงก็น่าเอออ่ะปาก ตอนดึกดึกง่วงๆชอบติดอ่างแล้วต้องตีหน้าตัวเองให้มันหายติดอ่าง เพลงคิดว่ามันน่าจะถูกไหม หรือมันน่าจะผิดหรือน่าจะอย่างไร ตอนดึกมันไม่ชอบติดอ่าง คิดว่ามันยังไงซิกมา
<laughs>
F เท่ากับศูนย์
คิดว่าแบบ
แล้วก็แรกเหมือนกัน
น่าจะถูกแหละเพราะว่าแบบ เออ
ก็เห็นต่างได้นะหรือยังไงก็ได้เอาที่แบบพูดจริง
ทำไมกูต้องขำด้วยเนี่ยว่าไอ้สัตว์ หึ
ๆเอาแบบที่เราคิดอะ เห็นต่างเห็นอะไรก็ไม่ผิดหรอก
ไม่ไม่คิดว่ามันน่าจะถูก
อยากให้ลองมองด้วยแบบ
อยู่แล้ว
ลองมองด้วยเหตุและผล เอาจริง สำหรับพี่ นี่มันเป็นการตีความของตัวพี่เองแล้วก็เท่าที่ฟังมาจากอาจารย์ทางฟิสิกส์หลายๆคน ไม่ผิดนะ สำหรับตัวพี่เองด้วย
อ่า
ก็ที่ไปฟังคนอื่นเข้ามาด้วย เหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้นะซิกมา F เท่ากับศูนย์
ครับ
ไม่พูดถึงแรง คือจริงๆเวลาที่เรามองฟิสิกส์นะฮะ อย่างเงี้ยเขาเรียกลักษณะของมุมมองของเป็นแนวคิดเรื่องระบบ
ครับ
ระบบคืออะไรระบบคือสิ่งที่เรากำลังสนใจ นอกเหนือจากระบบเราเป็นสิ่งแวดล้อมเป็น surrounding เป็น environment หรือว่าไปสิ่งที่เราสนใจคือระบบคือ system เช่นพี่สนใจตอนนี้พี่มีแอร์ใช่ไหมที่แอร์ทำให้หนาว ระบบก็คือแอร์ นอกเหนือจากแอร์เป็น surrounding ทั้งหมด เป็นสิ่งแวดล้อม ถ้าสมมติว่าพี่บอกว่าระบบ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องกับระบบ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเรียกกฎคานกระดก มันเป็นกฎข้อข้อหนึ่งเป็นวิเป็นไม่ใช่เชิงกฎมันเป็นลักษณะของแนวคิดเป็นแนวคิดคานกระดก ถ้าสมมติเราคิดได้ง่ายนะ การที่เรามีระบบระบบหนึ่ง เรามีอำนาจเขาใช้คำว่าอำนาจนะ influence เขาใช้อำนาจมีอะไรมีอำนาจสักอย่างหนึ่งทำให้ระบบที่มีคุณสมบัติมี properties คุณสมบัติ เช่นอาจจะเป็นระบบที่มีมวล เป็นระบบที่มีประจุอะไรเงี้ยสมมติเป็นระบบที่มีมวลมีอำนาจมากระทำต่อคุณสมบัติและทำให้สภาวะของระบบนั้นเปลี่ยนแปลงไป มันก็เลยมีสามคำขึ้นมาคำแรกก็คืออำนาจคำที่สองก็คือ อะไรวะคุณสมบัติคำที่สามก็คือสภาวะหรือภาวะ แต่เดี๋ยวจะแจกแจงทีละอย่างคำว่าอำนาจไปถึงอะไรอำนาจหมายถึง แรงภายนอกไม่จำเป็นต้องเป็นแรงนะเป็นอะไรสักอย่างเป็นอำนาจภายนอกที่มากระทำต่อคุณสมบัติ และทำให้สภาวะเปลี่ยนแปลงไป คุณสมบัติก็คือ ปกติคุณสมบัติของสสารก็คือเป็นคุณสมบัติเป็นลักษณะแบบอธิบายยังไงให้เข้าใจดีวะ เป็นแบบ ขอนึกคำพูดกัน เป็นสิ่งที่ระบบนั้นมีอยู่แล้ว มีอยู่แต่เดิมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีตัวไหนเหมือน หรือถึงมีเหมือน ก็พูดไงเดีย มันเป็น สิ่งเฉพาะตัวของระบบนั้นๆแล้วกัน ลักษณะของคุณสมบัติเช่นมีมวลมีประจุ มีสปินมีอะไรเงี้ยเป็นลักษณะเฉพาะตัวของระบบนั้นๆลักษณะของเรื่องคุณสมบัติ แล้วก็สภาวะหรือภาวะ state ภาวะก็คือลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปของระบบนั้นๆเช่นระบบมีภาวะที่มีความเร็วมากขึ้น ระบบมีภาวะที่มีพลังงานมากขึ้น นั้นทุกอย่างนั้นเราถือว่าเป็นสภาวะเป็นภาวะทั้งหมด มันก็เลยมี3คำ มีอำนาจใช่ไหมมีคุณสมบัติแล้วก็มีภาวะ ซึ่งถ้าสมมติเราพิจารณากฎนิวตันข้อที่2 F เท่ากับ ma หรือ sigma F แรงลัพธ์อะไรเงี้ยเท่ากับ ma เราจะสังเกตว่า F จริงๆเป็นอำนาจ เป็นลักษณะของอำนาจมากระทำต่อระบบที่มีคุณสมบัติเป็นมวล มันก็เลยเขาเรียกมวลคืออะไร เดี๋ยวพี่จะมาพูดแล้วความเร่งในที่นี้จะกลายเป็นภาวะทันที เป็นภาวะที่เกิดขึ้นจากอำนาจถ้าสมมติไม่มีอำนาจความเร่งก็ไม่เกิด ไม่มีแรงความเร่งไม่เกิด แน่นอน ต้องมีอำนาจก่อนจะกระทำต่อระบบที่มีคุณสมบัติถึงจะเกิดภาวะขึ้นมาเกิดการเปลี่ยนแปลงของภาวะ ความเร่งก็เกี่ยวข้องกับความเร็วเวลาแล้วนะครับตัวอีกที นั่นแหละถ้าสมมติบางคน บอกว่าจริงๆพี่เคยเห็นบางคนเขาเขียนนะF แปรผันตรงกับ A ซึ่งไม่ เอาจริงๆก็ F แปรผันตรงกับ A จริงๆพี่มองว่าผิดว่ะ F แปรผันตรงกับ A คือทางคณิตศาสตร์มันไม่ผิดหรอกเพราะสุดท้ายมันจะได้ F เท่ากับ KA แล้วมัน K เป็นค่าคงที่ไม่ผิดคณิตศาสตร์ไม่ผิดเลยฮะแต่สำหรับในเชิงฟิสิกส์พี่ว่ามันผิดนะ F แปรผันตรงกับ A หมายถึงว่า F มาก A มาก และ A มีผลต่อ F ด้วยถ้าสมมติ A มาก F ก็มาก แต่ในเชิงฟิสิกส์จริงๆความเร่งไม่สามารถทำให้เกิดแรงได้ เพราะว่าความเร่งเป็นแค่ภาวะ ความเร่งไม่สามารถความเร่งซึ่งเป็นภาวะไม่สามารถทำให้เกิดอำนาจได้ อำนาจต้องทำให้เกิดภาวะ เข้าใจไหม F มีผลทำให้เกิด A ไม่มี
ตาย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 
F ก็ไม่มี A แล้ว M ก็เป็นลักษณะของมวล จะเป็นคุณสมบัติของระบบนั้นๆถ้าพูดแค่นี้ก็ถ้าสอนเด็กสมมติก็สอนเด็กม.1 ใครจะไม่เข้าใจวะไอ้ที่พูดเล่นอย่างนี้แต่จริงๆนี่คือฟิสิกส์
Thanks for watching.
ขอบคุณที่รับชม